เฮ้ยมึงยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยไม่ใช่หัวเราะให้ยิ้ม ต้องมีดนตรีวันนี้มารูปแบบใหม่มารูปแบบใหม่ หลังจากหูเสียไปข้างหนึ่งอะ ตื่นดึด
โอเค สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมากันอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้าแพรและอาจารย์น้อยจอมขมังเวทนะครับผม วันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่องราวที่เราถ่ายคลิปกันครั้งล่าสุดนะฮะ
มาเล่นมากระทันหันเลยเนี่ยไม่ได้ตั้งตัวเลยเนี่ย
วันนี้อยู่กับสไตล์กีตาร์โปร่งของอาจารย์น้อยบ้างเนาะนะครับ
ไม่ใช่กีตาร์ไฟฟ้ามันขายไปหมดแล้วเนี่ย
ฮะ อ๋อครับ
มาซื้อจากมือเลยเนี่ยไอโฟเอฟเฟกไม่มีอะไรเหลือแล้วเนี่ย
ไม่มีเหลือแล้ว
อ๋อ
เลยเหลือกีตาร์โปร่งไว้เล่นเนี่ย
โอเค ซึ่งวันนี้นะครับ ผมอยากจะอ่านคอมเมนต์นะครับ ที่ทุกคนถามมานะครับ คลิปน้าแพ็คอาจารย์น้อยนะครับ ที่ถ่ายทอดไป คนดูเป็นแสนนะครับอย่างล่าสุดที่เช็คมาก่อนออกจากบ้านวันนี้
เหรอ
250,000 นะครับ
โอ้โห
250,000 อันนี้คลิปเดียวนะครับ ยังไม่รวมกับคลิปอื่นนะฮะน้าแพะ
เหรอ
ทีนี้ผมจะอ่านคอมเมนต์ที่ทุกคนถามมานะครับ
อาจารย์นายบอกถ้าไม่ได้ล้านวิวนะแบบไม่กินข้าวอ่ะ
โอเค เดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ที่เขาถามน้าแพ็คอาจารย์น้อยมานะครับสลับกัน
อ๋อมีคอมเมนต์ด้วยนะ
เพียบครับเป็นร้อยครับ
เหรอจริงป่ะ
แต่ว่าอาจจะอ่านไม่หมดนะทุกคน
เหรอ
ขออภัยด้วยนะ เพราะว่ามันเยอะจริงๆ แต่เดี๋ยวจะอ่านที่สำคัญสำคัญนะครับ
มีสำคัญด้วยเหรอชีวิตนี้ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญเลย
ต้องมีต้องมี
คอมเมนต์แรกนะครับ คุณขี้หมาแห้งครับ
อ๋อเฮ้ยอ๋อเขาเจ้าของ
เขาชื่อล็อกอินอย่างนี้
อ๋อชื่อขี้หมาเนี่ยก็พวกเราขี้หมาแห้งเอาไม่ใช่โอเค
ผมเด็กเปิดหมวกเดอะมอลล์บางแคเมื่อก่อนนะแพะเปิดร้านชั้นบนสุดเดอะมอลล์ร้านใหญ่มากจำนำกีตาร์ผมเปิดหมวกไปตอนนั้นเรียนอยู่สายขาดชอบไปซื้อสายกีตาร์โมร้านแกชุดละ100
อ๋อ
บาทแกไปเปิดร้านฝั่งตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคและแกก็ปิดตัวลงมาเปิดในซอยเพชรเกษม94 10 ปีแล้วแวะเวียนไปหาบ่อยมาก
เมื่อก่อนนะเยอะจำนำแล้วไม่ยอมมาถ่ายไงแล้วเราก็ไม่คิดดอกอะจนกว่ามันจะมาบางทีหายเป็นปีเลยนะ
หายเป็นปีแล้ว
ไม่ต่อดอกไม่อะไรแล้วก็ต้องตั้งเอาไว้อะถ้าเกิดเราเอาไปขายใช่ป่ะเดี๋ยวมันมาแล้วไม่มีกีตาร์ใช่ป่ะแล้วก็ต้องเก็บเอาไว้อะต้องทนรับดอกเบี้ย
แล้ว
เราเห็นในนี้บอกน้าแพ้ย้ายไปเปิดฝั่งตรงข้ามเดอะมอลล์ด้วยครับ
ไม่ลูกน้อง ไปเปิดลูกน้องไปเปิดแต่เราไม่ได้เปิดเพราะเราอยู่ที่เดิมเราอยากให้ลูกน้องอ่ะให้มันเป็นเจ้าของร้านแบ่งกันไปเปิดฝั่งนู้นฝั่งนี้แบบแยกแยะกันไปเหมือนเราสอนคนซ่อมอะไรเงี้ยสอนแล้วจนแบบมันเปิดร้านได้อ่ะแล้วก็โพสต์มาต้องขอบคุณนะแพ้อะไรเงี้ยที่ให้ผมเปิดร้าน
อ๋อ
ทุกวันนี้ไปซื้อบ้าน 2-3 ล้านนะเปิดร้านอยู่ลาดกระบังไม่รู้กี่คนแล้วเนี่ยเราสอนไปซ่อมเสริมนู่นนี่อะไรเงี้ยเราพยายามสอนให้แบบแยกตัวไปเปิดร้านกันจะได้เป็นแบบเป็นเจ้าของกิจการกันเองอ่ะ
โอ้
แล้วจะคอยเข้าไปดูแลมีอะไรซ่อมไม่ได้มันก็โทรมาบอกแล้วบอกเปิดกล้องคุยเลยแล้วก็สอนต่อนู่นต่อนี่ให้บอกอะไรเงี้ย
อ๋อครับโอ้โหเป็นเรื่องราวประทับใจมาก
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวต่อมาคำถามอาจารย์น้อยครับอันนี้ผมอ่านชื่อไม่แน่ใจอ่านถูกอ่านผิดนะขออภัยด้วยคุณเนธิพงศ์นะครับประมาณนี้บอกว่าผมจำอาจารย์น้อยได้แกสอนผมเมื่อ10 ปีที่แล้วที่อ้อมใหญ่เพลงที่แกเล่นให้ฟังคือ Rock Bottom กับ Doctor Doctor
ใช่ใช่
10 ปีที่แล้วพี่น้อยสอนที่อ้อมใหญ่
ใช่ครับใช่
อ๋อเป็นสอนที่บ้านพี่น้อยเหรอครับ
เป็นร้านเครื่องดนตรี
โอ
ร้านขายเครื่องดนตรีแต่ก่อน
้ พี่น้อยขอสักนิดนึงครับ Rock Bottom โอ้แล้วก็ Doctor Doctor
โอ้โหเราได้เลยมาแล้ว
กีตาร์ไฟฟ้าไม่มีแล้วขายแดกกันหมดแล้วครับ
โอ้โห ได้รื้อฟื้นแบบเพลงระดับตำนานนะฮะนี่คุณขวัญนะครับล่าสุดไปร้านน้าแพะหมดไป 30,000 ได้
หืม
Gibson 1ตัว Fender 1ตัวยามาฮ่า1ตัวกลับบ้าน
เหรอโอ้โหคุ้มมากเลย
สารภาพกับเมียไม่ถูกเลย
<laughs>
30,000 ได้ Gibson Fender
โอ้โห
อืมถูก
ยามาฮ่าด้วยครับ
ร้านที่เราขายของส่วนมากจะถูกนักดนตรีจะมาที่นี่หมดเลยเขายังงงเลยมันถูกจังเราก็ยังงงว่าเราไม่เราขายถูก
แล้วอย่างนี้นะแพ้จำลูกค้าที่ซื้อไป
โอ้โหจำไม่ได้เยอะเยอะมากเลยมีแต่คนติดใจอ่ะต้องมาที่เนี่ยมาซื้อของอ่ะบางคนก็ซื้อไปขายนะ
ได้ เยอะมาก ครับ
บางทีมาซื้อแบบโทรบางทีมาขอถ่ายรูปเครื่องดนตรีแป๊บแล้วก็โทรไปทางโน้นอ่ะทางลูกค้าของเขาอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เอาน้าแพ้มาต่อน้าแพ้เสร็จแล้วก็ไปขายทางโน้นมากินหัวคิวอ่ะ
โอ
มีงี้เลยนะเดี๋ยวนี้
้
<laughs> มันเหมือนร้านส่งเลย
โห เหมือนร้านส่งไปด้วยเลย
เหมือนร้านส่งอ่ะไม่ต้องลงทุนไงใช้ถ่ายรูปเอาอ่ะว่าอยู่หน้าร้านแล้วอย่างเงี้ย
ต่อมาครับคุณนุวัดอินครับอันนี้เกี่ยวกับพี่น้อยครับคนนี้เก่งจริงฝึกกับพี่หมูคาไลโดสโคปยุคแรกประมาณ30 ปีที่แล้วเห็นเขาเล่นตั้งแต่ปี 2538 จำได้ผมอายุ 20 พี่น้อยเก่งมากเพลงสู้ Rock Bottom เล่นสบายมากแกเล่นแนวร็อกเพลงไทยเล่นน้อยมากๆเลยเป็นคนที่นิสัยดีมากๆสมัยก่อนแกขับซาเล้งเท่มากๆอยู่ซอย108เพชรเกษม108นะฮะ
เออใช่ใช่ใช่
ผมเจอพี่น้อยสมัยก่อนต้องขอบคุณพี่น้อยที่สอนผมเล่นกีตาร์เบสครับขอบคุณอาจารย์น้อยครับคุณนุวัฒน์อิน
โอ้โหจำไม่ได้แล้ว โอ
<laughs> ไม่มันนานจัดนะ
้ นานจัดแล้ว
นานจัดไม่ชื่อในเฟซบางทีเราไม่ต้องเห็นหน้านะ
พี่น้อย
ใช่ใช่
วันนี้เชื่อไหมมาจากสุราษฎร์อ่ะเพื่อมาซ้อมดนตรีห้องน้าแพ้จากสุราษฎร์นะนั่งรถ10 ชั่วโมงมาซ้อมดนตรีเนี่ยเพิ่งซ้อมตอนเที่ยงวันเนี้ยเพิ่งซ้อมเสร็จอ่ะแล้วเมื่อกี้เราบอกอย่านั่งหลับนะเอากีตาร์ตู้แอมผูขาวเลยนะแล้วเดี๋ยวพอไปจองตั๋วที่รถทัวร์ที่สายใต้อ่ะเอารถออกทุ่มครึ่งอ่ะมาซ้อมดนตรีเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ต้องนั่งรถกลับไปสุราษฎร์อ่ะ
ครับ ยอด
สุดยอดอ่ะเราบอกใจมันได้เว้ย
ใจได้
ใจมันได้แล้วมันเล่นกีตาร์ดีด้วยนะเขาบอกว่าเพื่อมาซ้อมอ่ะเพื่อนเขาอยู่กรุงเทพไงเขามาซ้อม
ครับ
เขาอยากรู้จักน้าแพะอะไรมาที่นี่เลยแต่เราตอนแรกเราตั้งใจให้มันนอนที่นี่ก่อนไงตอนนี้เพื่อนเขารับไปส่งที่สายใต้เลย
แล้วพระจะให้นอนที่นี่เลยเหรอครับ
ไม่ให้นอนแบบเอาแรงก่อนแล้ว
อ๋อนอนเอาแรงก่อนแล้วค่อยกลับสุราษฎร์
แล้วก็ทุ่มหนึ่งค่อยไปส่งเพราะทุ่มครึ่งอ่ะจะได้เดินทางกลับไปสุราษฎร์ไม่เรากลัวอะไรกีตาร์เอากีตาร์มาด้วยเอฟเฟกต์มาด้วยไง
เออ โอ้ ใช่ใช่ ครับ
กูต้องมาบอกให้ผูกขาไปเลยแล้วไปนั่งหลับอ่ะบอกว่าไงสั่งคนทั้งในมานะเวลารถทัวร์จะออกทุ่มครึ่งอ่ะให้ปลุกไม่ใช่ตื่นมา4
เออ เออ
ตี 4รถทัวร์ไปถึงนู่นแล้วยังนอนอยู่ที่สายใต้อยู่เลยไม่ได้นะ
ศิลสิทธิ์ครับนิชาพรบอกว่าอาจารย์น้อยเวลายิ้มมีส่วนคล้ายพิเชษสมายบัฟฟาโล มีคนทักไหมครับอาจารย์น้อย
ยังไม่เคยมีเลย
ยังไม่เคยมีอ๋อ
หน้ายาวเหรอ
แล้วก็ส่วนใหญ่คอมเมนต์นะครับก็บอกว่าเคยไปซื้อกีตาร์ร้านน้าแพะที่เดอะมอลล์นะครับแล้วก็มีฉายาอาจารย์น้อยเนี่ยอาจารย์น้อย100 ปี
ใช่ใช่เมื่อก่อนเขาเชื่ออาจารย์น้อย100 ปี
เอ้ามายังไงครับอันนี้ผมไม่ทราบ
เอ อนี่
มายังไงครับพี่น้อย
เพื่อนตั้งให้
เพื่อนตั้งให้
ใช่
แล้วคำว่า100 ปีนี่คือแบบฝีมือฉกาจอะไรทะลุร้อยหรือยังไงฮะ
อ๋อ ให้เราอายุครบ100
อ๋อ
ไม่ทุกวันนี้อาจารย์ยังไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่เลยนะ
ให้อยู่ให้อยู่ให้อยู่ถึง100 ปี
เอ้าจริงเหรอครับ
จริงเขางงๆกับตัวเขานะบัตรประชาชนอ่ะวันนี้จะไปสมัคร
เอ้า
Facebook กันไงเขาก็ถามว่าอายุเท่าไหร่ไม่รู้จักเลยไม่รู้เรื่องเลยเขางงๆอยู่ใช่
อ้าว อ้าวแล้วบัตรประชาชนสูติบัตรอะไรเงี้ย
อันนี้ยังหาไม่เจอ
เออ
เออ
ก็ยังไม่มีบัตรประชาชนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยบัตรประชาชน
ไม่เขามีบัตรประชาชนน่ะแต่เขายังหาไม่เจอเราบอกเฮ้ยไม่มีเจอแล้วเราจะไปสมัครดูสมัครนี่เท่าไหร่นั่นน่ะดิ
เออ เออ
อ้าวเฮ้ย
แล้วทุกวันนี้ยังไม่รู้อายุเท่าไหร่เลย
เออไม่รู้อายุเท่าไหร่
แต่รู้ว่าประมาณบอกประมาณ 50
50
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
วันนั้นบอก42คุยไปคุยมา48เฮ้ย50มั้ง
50ไปอ่า
แล้วไม่ไปทำมาจากใหม่อะครับพี่น้อย
เพราะว่าจะทำอยู่
ว่าจะ
ให้หมดโควิดไปก่อน
เพราะว่าถ้าหายอย่างเงี้ยทำใหม่ได้ครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้เจ้าของยังไม่รู้อายุตัวเองเลยครับ
ยัง ต้องอาศัยดูหน้ากันพวกเราต้องเล่นเอฟเฟกต์นี้แล้วป่ากันเนี่ยเรียนฟรีสอนฟรี
ไม่มี เออ
พี่น้อยสอนเองเลย ตอนนี้สอนดนตรีฟรีสอน
อ้าว
ใช่
sound ฟรี mix ฟรีโหต่อไปไม่มีคนแบบมากินข้าวฟรีที่ร้านเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่